ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ว้าวดูกระถางสวยๆฮะนะ
ใช่ไม่เป็นไร
เพ้นเองนะแม่ค้าเพ้นเอง
<laughs>
สวยๆเห็นไหมฮะ น่ารักน่ารักเลย นะก็
ค่ะ อ๋อหนูขาย 25พอดีทำส่งพี่เขาอันนี้ราคาพี่เขาสั่งอยู่ค่ะ
เนี่ยเป็นการ มูลค่าเพิ่มนะ เนี่ย
ค่ะ ทุกวัน
กระถางล้นๆก็จะ
ทำเองค่ะ paint เอง
อีกแบบหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าเราเพ้นไปมันจะมีมูลค่าเลยฮะนาย
ใช้ปากกาตัวเนี้ยค่ะ paint เนี่ยค่ะ
นี่
เราซื้อมาแล้วก็ paint เหรอ
ใช่ค่ะซื้อมาแล้วก็ paint เองค่ะชอบ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ ครูหญิงครับผมสวัสดีครับครูหญิง
สวัสดีค่ะ
โอ้นี่เห็นไม้สวยๆแล้วก็ชื่นใจในราคาแค่50 บาท100เอง แต่วันนี้มาสะดุดตาตรงกระถางนี่แหละ
ค่ะ
เนี่ยกระถางขายยังไงเนี่ย
กระถางเหรอคะถ้าแบบนี้ใบละ25 บาท paint เองนะคะ
เพ้นเองขาย 25 บาท
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถ้าใบเล็กก็อยู่ที่15 บาท paint เองเหมือนกันเนี่ยค่ะ
อืม แต่ถ้าไม่เพ้นล่ะ
ถ้าไม่ paint ตัวนี้ใบละ10 บาทค่ะตัวนี้ใบละ10เหมือนกันค่ะอันนี้เดี๋ยวเทียบให้ดู
ใบละ10 อ๋อ
paint กับไม่ paint
อืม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 
ค่ะ อันนี้ paint แล้วอันนี้ไม่ paint ก็เนี่ยค่ะสามารถซื้อแบบนี้ไป
อ่า
paint เองได้
อ๋ออันนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
<coughs> อันนี้ใบละ 10 บาท
10 บาท ค่ะตัวนี้25 บาท
25 บาทเพราะ
ค่ะแต่ paint ให้รอบเลยนะคะนะคะ
โอ้โหสวยฮะสวยสวยงามมากๆเลย
ค่ะสีที่ใช้ paint ก็เป็นสีอันนี้ค่ะ
สีอะไร
เป็นสีอะคริลิกที่เป็นแท่งอะค่ะเขาจะมีหัวสองด้าม
อืม อืม
ตัวนี้หาซื้อได้ตาม BTS หรือว่าร้านเกี่ยวกับเครื่องเขียน
อืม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 
ค่ะ ตัวนี้จะติดทนค่ะกันน้ำด้วย
permanent ใช่ไหมมันเป็นแบบเออ
ใช่ค่ะใช่ อันนี้สามารถเขียนพลาสติกได้เขียนขวดน้ำพลาสติกเขียนกระถางพลาสติกเขียนกระดาษได้
อืม อืม อืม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 
ค่ะ เขียน paint รองเท้าก็ได้นะคะรองเท้าผ้าใบค่ะ
เนี่ยแหละ เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยเนี่ยใช้การ create ของเราเนี่ยจากเป็น
เนี่ยค่ะจากเล็กๆแบบนี้นะคะจากเปล่าๆแบบนี้เราก็ขาย10
เปล่า
บาท
ๆอ่า
แบบนี้เราก็สามารถขายได้15 ถึง 20 บาทมันก็ขึ้นอยู่กับ
อืม
ตลาดที่เราไปขายค่ะ
ใช่
แต่แบบนี้ก็เขาเรียกว่าเป็นงาน handmade ก็คือเราวาดเองทำเอง
ใช่ใช่ใช่สุดยอดเลยอ่ะ
ค่ะอันนี้ก็คือวาดตามจินตนาการนะคะก็
อืม
อาศัยว่าชอบแคคตัสด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คือชอบจัดสวนไงคะเราก็จะวาดแบบว่าเออสูงกลางต่ำอะไรเงี้ยค่ะตามลักษณะของสวนที่เราเคยเห็น
อืม โอ้ โห แล้วแต่เราชอบเลยว่างั้นเถอะ
ใช่ ใช่ค่ะ
บางคนชอบทะเลชอบอะไรก็วาดไปวิวสวยๆ
ใช่ ค่ะก็วาดชอบดอกไม้ก็วาดดอกไม้ได้ค่ะ
เออ บางคนเด็กๆวาดรูปหัวใจอะไรน่ารักน่ารักก็แล้วแต่จินตนาการ
ใช่ใช่ พอดีอันนี้ลูกค้า pre-order ก็คือให้สั่งทำ
อ๋อ ลูกค้าสั่งทำเลย
ค่ะ ใช่ลูกค้าสั่งทำค่ะเดี๋ยวมารับพูดค่ะ
เนี่ย เนี่ยนี่แหละเนี่ยการทำให้สินค้าเรามีมูลค่าเพิ่ม
ใช่ค่ะ ก็นั่งวาด ใช่ค่ะจากปกติมันก็แค่แบบเนี้ยค่ะแล้วก็เพิ่มราคาของเขาขึ้นมา
อ่า ใช่
ค่ะ
มันก็น่าสนใจมากกว่าถ้าเป็นผมซื้อล้นๆผมก็เออมันไม่สวยแต่ถ้า
ใช่ค่ะ
วาดเพ้นท์อะไรเนี่ยโอ้มันก็ดูน่ารักขึ้นนะ
อีกอย่างเวลาเราไปใส่ต้นไม้ค่ะหรือว่าเป็นของ
อืม อืม
ขวัญของฝากใช่ไหมคะ
อืม
เหมือนอย่างเงี้ยค่ะถ้าอย่างงี้มันก็จะโล้นไปใช่ไหมคะพอเราใส่อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ โอ้โห
เขาก็จะดูดีขึ้นเนี่ยค่ะกระถางด้วยอะไรด้วยเนี่ยค่ะ
มันดูดีขึ้นเลย อ่า สุดยอดจริงๆเลย
มันก็จะทำให้แบบว่าเออเป็นของฝากได้
อ่านั่นแหละฮะนะ เนี่ยใคร
นอกจากต้นไม้สวยกระถางก็ต้องสวยด้วย
ใช่อ่าแล้ว
ค่ะ
ส่งมีถ้ามีคนสั่งออนไลน์เนี่ยส่งไหม
ส่งให้ค่ะส่งให้
อ๋อ
ค่ะ
เพ้นให้ส่งให้ด้วยโอ
ใช่ค่ะใช่
้
ค่ะ
ราคาพิเศษด้วย
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นใครสนใจก็ทักได้นะ
ได้ค่ะ
ครูหญิงแคคตัสนะสัตหีบนี่
ค่ะขอบคุณ ทักมาในเพจได้ค่ะ
นะมีนะมีนะมีเพจไอ้ครูหญิงแคคตัสสัตหีบ
ใช่ค่ะก็ สั่งมาแล้วก็ทำให้ค่ะเพชรหลายลายนะคะก็แล้วแต่ลูกค้าเน้นลายมาให้ได้ค่ะ
อืม อ่า อ่า อ่าบอกว่าชอบแบบลายไหนก็บอกมานะ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะเป็นตัวการ์ตูนเป็นอะไรก็ได้
อืมนี่สุดยอดเลย
ค่ะ
ก็ขอบคุณครูหญิงมากครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณอะไรค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ